สวัสดีค่ะ มาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้น
等我諗下先。
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Mahjong Ways 3นะคะทุกคนจากค่าย
省港澳藉口喺度，問你驚？
Paystar หรือค่าย PS กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ซ้อลูซี่ก็คือใจล่ำปั้มง่ายมากๆ ก็คือลง bet ไปเลย 600 บาทนะคะ ให้เขาหมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วเราจะมาดูซิว่า วันนี้เราจะมีโอกาสได้รางวัลใหญ่หรือว่าแจ็คพอตกันหรือเปล่านะคะ จากเกม Mahjong Ways 3จากค่าย Paystar นั่นเองนะ วันนี้ SMB เหมือนเดิมแล้วก็พาเราแตกกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ลองดูซิว่า bet เดิม 1,600 แบบขาดตัวเลยทุ่มสุดตัวเลยเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะอันนี้ต้องมารอติดตามกันดูนะคะ ใครที่ผ่านมาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ โอ้ยจะหมดแล้วนะเนี่ย600ของฉัน ยังไงกัน มาบ้างไหมอ่ะ ขอให้เจอตัว scatter หน่อยนะ มาไหมเทพเจ้ามังกรช่วยหน่อยเร็ว โอ้โห
麻將糊了。
scatter มาเลยนะคะ 5 ตัว จุกๆ คุณได้รับ free spin 15 ครั้งนะ ทุกคนต้องมาช่วยซ้อลูซี่สล็อตซิ่งลุ้นกันนะคะว่าที่ทุ่มหมดตัวกันไปในวันนี้จะได้เงินรางวัลกลับมาที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้เราได้ bet ไปที่ 600 แต่ได้กลับมาตั้ง 15 free spin ก็ถือว่า โอ้โห ใช้ได้นะ ซึ่งรางวัลสูงสุดของเขาเนี่ย สูงสุดถึง 1,000 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเกม Mahjong Ways 3จากค่าย Paystar หรือค่าย PS นั่นเอง โอ้โห ยังไงกันเนี่ย วันนี้นี่ถือว่าดีมากๆนะอยู่ที่ 2,000 กว่าแล้วนะ กับเงินเดิมพัน bet ไปที่ 600 บาทนะ บอกแล้วว่าทุ่มสุดตัวจริงๆวันนี้นะ ถึงไหนถึงกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยซ้อลูซี่อารมณ์ดีสดชื่นมากๆก็มาทุ่มสุดตัวกันไปเลย
全中。
โอ้โห ไพ่ 36,108 บาท พระเจ้า เลิศมาก 36,000กับ bet ไปที่ 600 กลับมา 30,000 โอ้โห รางวัลใหญ่สุดปัง 38,052 บาททุกคน โอ้โห ทุ่มสุดตัวครั้งนี้คือ สะดุ้งมากนะ สะดุ้งมากๆ ยังไงอีก2ครั้งสุดท้าย โอ้โห นี้คือ ทุ่มสุดตัวแล้วก็ได้กลับมาแบบ ช็อต feel สุดๆเลยนะ ช็อต feel แบบ 3 ล้านโวลต์กันไปเลยที่ 40,134 บาท โอ้โห ทุกคนวันนี้ซ้อลูซี่คือแบบ ปังมาก ใครที่อยากเข้ามาเล่นก็เดี๋ยวซ้อลูซี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะ แล้วก็เข้ามาเล่นกันได้นะ เขาแตกจริงแตกจังมากๆ แล้วก็ได้เงินรางวัลจริงกันด้วยนะคะ ยังไงนี่ก็อยากให้แบบ เข้ามาลองเล่นกันดูนะ ตามซ้อลูซี่สล็อตซิ่งนะ
痛乜鬼嘢啊？動手撐我啲靚牌。
วันนี้ก็คือแบบโหปังมากทุกคน 40,134 บาทกับ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
bet เพียง 600 โอเค วันนี้ขอตัวก่อนละ